สบายดีจ้า สบายดีจ้าสบายดี มาพบมาพ้อกันตอนแลงๆจ้ากับซองตุยตุยจ้า มื้อนี้สิมาเบิ่งบ่าวเอื้อบ่าวน้ำกลมันจ้า ว่าสิได้จักหัวเนาะ พาไปเบิ่งเพิ่นกลมันอยู่ทางใดก่อน เฮือนเพิ่นก็สิแล้วแล้วอื้อสะออนเฮือน เพิ่นมีเฮือนงามผู้ผู้ ปีหน้าก็ได้ขึ้นแล้ว ก็เพิ่นกลมันอยู่ทางใดทางหลังบ้านไปส่องเบิ่งก่อน ว่าสิได้จักหัว เพิ่นน่ะมีเฮือนงามเขาสิแล้วสิได้อยู่แล้ว สวัสดีจ้า สิมาเบิ่งบ่าวเอื้อบ่าวน้ำก้นมันเด้อว่ามันสิได้จักหัวบ่แม่นมันเบิดแล้วบ่งัวกินเบิดแล้ว
ถือกล้องก็ไม่เป็นโผล่เอาน่ะ
อย่ามาทวงเมียเด้อล่ะ สำบายดีกล้องเมียแน่จ้า
สบายดีเมีย
เป็นจังไดแข็งอยู่บ่จ้า
เห็นปุ๊บปั๊บ
สิพอได้กินได้จืนอยู่บ่
เหลือไปเสื้อมันเราไม่ได้กิน
ย่านว่ามีแต่หัวน้อยทอคุย
โอ้ย มันไงใส่เงามัน
ได้จักหัวแล้วจ้า
ใส่เงามัน
จะได้จักหัวแล้ว
ได้หลายเลย
หลายสำใด
สบายดีพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
มึงแน่นี่มันเอาปีแล้วนี่
กล้วยชุบเคี้ยวบ่
ยันเหม็น
บ่กล้วยแบบของข่อยในบ้านน้อยนะอันนั้นนะ
จากกล้วยไปเลย กล้วยชุบเขียว
บ่แม่น
กล้วยชุบเขียว
กล้วยแบบในบ้านน้อยนะข่อยว่านี่นะ
ชุบเขียว
ไผเว้านะ
เอาแต่เจ้านะมา
อืมว่าได้กะ
นี่เอามาแต่บ้านน้อยเจ้านั่นนะ
สมาแต่งแรงแท้ซะ
ฮะ โย่กับบ่งาม งามในบริกินแห้งแล้ง
ก็เฮ็ดให้มันงามคือของไอ้แขกแต่ความแล้วปัจจักคายคือลาว
ปีนะจำแค้นนี่
ก็เฮ็ดให้มันงามคือของไอ้แขกแต่ความแล้วปัจจักคายน้ำละคือของลาว
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้
ไปทำไมไปขุดมัน
อีเมียใหญ่ว่าให้มาซื้อมันเบาเอื้อเบาน้ำให้แน่สิเมื่อทอดให้เมียน้อยกิน
อืม มาจาก
ว่าสิจะจักหัว
ได้พอจะพอ บ่เอาบ่เครือมันนี่คือเลือดทีมเราได้นี่งัวแห้งกับมนเขานี่ เออ
เอา
ถ่ายให้ผู้ได้เบิ่ง
ให้อาจเบิ่ง
เออ ถ่ายอาจเบิ่งอาจเห็นอยู่ว่าอาจ
เอ้ย เอ้ยงามอลีเนาะสีแดงว่าใจหายใจหายเอ้ยอยากสิผมอยู่ได้เนาะ
<laughs>
เอามาจับก็สิไปกลมัน
เออมาซะเฮ้ยไปเฮ้ย
นี่จับหนึ่ง
อืม
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้าคนงามคนสวยจ้าสิมากลมันจ้า
อืม
เดี๋ยวสวัสดีค่ะตุ้ยตุ้ยเลยจ้า
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยเบาๆเลยแต่ตุ้ยตุ้ยเคยหนุ่มแบบนี้เคยรอนะ
ตุยตุยเธอเท้าตี
ไม่ใช่นอนนะ
หน่อเจ้าอยู่ใส
น้องมีอันเดียว
แม่นพ่อโลหรือบ่น้ำ
ยัง
อ่ะขอเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
เขาสิในกระเป๋าบอกกันจะเอาเครื่องมันยัง
สี่โลร้อยบอ
จ้า
เออสี่โลร้อยเฮ้ยพอดี เออ
แต่ฉัน
พอดีแน่ได้
ฉันชีอันเอามาแหลกหอยไว้อยู่
พอดีแน่ได้เฮ้ย
อืม
เขาให้เอาสองโล
อืม
ไปคำพัน
อืม
ก็ อ่ะ
ฉันว่า
โอ้หัวขาวนะ
แน่ได้บ่ได้มีเงินอร่อยอ่ะ
นั่นนั่นหัวขาวนะ
อืม
อืม
เออกะสิแลกอัน หอยอาดกันแล้วเก็บไว้แล้ว
อืมอืม
ก็เอาน้ำเบี้ยใหญ่กะบ่ได้เอาลายเอาสองโลเงินเด็กกะเพราะว่าบ่ได้จากสลาดปานนั้น
อืม อืม
เฮ้ยนุ่งเสื้อกับปีนเลยนะ
อืม
มันเกิดปีนี้
มันมันสีหาหาฝาดเสีย
<laughs> พักบาดเดียวว่ะเฮ้ย
ใส่เฮ้ยเอาใส่กระสอบบ่ติดนะเฮ้ย
ในสนาม แหนงนี่เออนี่นี่มันลงแล้วนี่นี่นะบ่แม่นห่านมันขาดแล้ว
แม่น
แต่ว่ามันอันนั้นหัวขาด
จะสิกดที่แล้วปีหน้าจะเสียเครื่องมันอยู่ไส
โอ้ยบ่ได้อึด
โอ้ยลายอีเนาะ
โอ้ยนี่คือแม่แหนงมันนะอืม
เด้จะสับมัน
อืม
เจ้ากระเป๋าน้ำข่อยไหม
น้อยๆตัว
ก็เบอนี่
มันน้อย
โอ้มันบ่ได้น้อยเด้อน้ำมันน่ะเจ้าไปไปซับทิ่ม
คารอดกระแล่นอยู่ในกระติก
โอ้ยสิได้ดิ
แล้วเบิดแล้วนะ คำว่าบ่เอาก็ให้สั้นกว่า
มุกปิ้งเนาะเฮ้ย
น่ะ
น่ะ
เฮาได้ปิ้งกินมันผักพร้าวมันก็กินเนาะ
อืม
ผักเผา
โอ้น่าหักเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหาเลย
ฮะ ทิ่มบ่อันนั้นน่ะ
นี่ดิแจกมันเยอะอยู่นี่นะ
อืม
อันทิ่มแล้วสิเก็บ
เก็บโลด
เนาะบินเอาไว้
โว้ยมันแม่งแล้ว
หักอีกแล้ว
ปิ้งกินละวะเนาะ
แม่ก็นั่งมากเลยเอาโลดให้นางโลดแถมให้นาง
เนาะ อืมแค่ไหนนั่งนั่ง
อืม นี่อันกะล่อนก้อนแค้นนี่นะ
แต่เงี้ยไงทอดมากินนี่นี่
อันนี้มันหัวขาวแล้วมันเป็นไปตามปิ้งมันนะนะ
อืม มันมันแก่อยู่เฮ้ย
แห้งแห้ง
ของปวดกันฮะ
มันตัวดิน
ซื้อพร้อมแถมพร้อมอีแม่ใหญ่ว่าให้ลกเอาเอาทั้งยอดทั้งเครือมันมาให้ปลูกแน่
อืม
เพราะมันบ่ยอมแม่งบ่เฮ้ย
หาสิมีแนวใส่บ่เฮ้ย
ว้าย
เด็กกระสอบปูน
มันเลียอะไรได้น่ะ
บ่มีแนวใส่กับบ่ใส่
มีนะซันบไดอึดดอกแปะทุกอย่างก็ได้
มันเลียอะไรได้น่ะ
ทุกอย่างนะให้ดำ
โอ้ยน้อยก็เอา
แต่แม่น
ขนาดในเหินตีน้อยๆนึงก็เอาไปปิ้ง
เนาะเขายังเอาจี้เนาะ
อืม
ใช่แม่เพิ่นอยากเฮ็ดแปลกหมู่เนาะเฮ้ยเฮิรนก็ได้ หมู่แอมทั้งนอกเซาตัวแอมทั้งเซากู เฮ้อ
มีจะคือหมู่เฮ้ย
มีคือหมูเฮ้ยแต่เพิ่นก็ยังมีคือคือหมู
ประตูก็เฮ็ดสองด้าน
โอ้ย
โอ้จะขึ้นซับทน้ำ
มันนี่น้อยนึง
คือห้องน้ำเฮ้ย
เออบัดประตูเฮือนใหญ่สิปองไดบัดนี้
น่ะ
ดิสอยู่ตรงนี้นะ
ปองกลาง
อันนี้
ช่องโหเนี่ย
ปองได
เด้นะเพราะว่าทางแม่นบ่
ห้องนี้
ปองได
นี่ดิ
ซึ่งตัวนี้ปานนี้
อืม
เออ
คันแนวนี้เนี่ยมันก็ไข่พี่น้อง
นี่ใช่ก็บ่ให้เฮ็ดประตู
เออขั้นไปทอดนะ
จ้าอืม
ตรงกัน
เจ้ามันพอดีอยู่
กับบริตรงกัน
มันตรงกันแล้วเงินบ่อยู่ทงได้แต่ว่าปอง
ต้องตุยว่าเดี๋ยวจำนิ้วโป้งมือนี่
โอ้ยลุงตุ๋ยเจ้านะพ่อแต่ซ้ำนึงไปไปปั๊มเอากลิ่นมันเลย
อ้าวบ่ว่าแต่ลุงเด้อเออ
กูวันไทยอยู่เนี่ย
<laughs> ผู้อยู่นี่ก็ ขุดเงาขุดเงาเบิดค่ะ
โอ้ยอีบินเนี่ยก็มันบีบกินฮอต ตัวน้อยๆนะมันก็กินอีบินนะก็บ่ได้ว่าตะข่อยเด้อ
เฮ้ยเรือมันน่ะเฮ้ย
มันแปะเนาะเฮ้ยอิหยังทิ่มบ่นี่นะหึ
เอา
ทิ่มบ่
มาสิเก็บเฮือน
อืม
บ่ได้ก็งัวกับเข้าได้บ่ปานนี้ก็
โอ้
ตายแล้วเพิ่นเนาะ
ยงวยอาร์ตี้แล้วนี่นี่ชุบนี่แล้วนี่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 
โหมาใส่ลายปลายสีงัวสันเด้อ
เอาเจ้าวังหัวเจ้า
อ๋อก็วัวสันตัวนี้นะ
งวยอาร์ตี้
บ่ได้เลย
นี่เลยซุมมันนี่นี่
เจ้าบ่เนี่ย
อืม
เอามันก็ง่ายอยู่ได้เนาะ
ค่อยเนี่ยบ่ได้โทรตาม
แต่ตอนนั้นมันบ่ได้ง่ายปานนี้
บ่ทันได้โทษตามจะสิเห็นดูบ่งัวนะไปเท่าได้มือแล้ว
อืมฮะ อืม
สองมือแล้ว
เอามาหัวหน่อยนะมาแทมกับเจ้า
โอ้ย แน่นอนก็จะได้
ไปปิ้ง
ได้เอาไปปิ้ง
ลูกต้นนี่ลูกตัวไหน
ฮะแปดร้อยห้าสิบ
อันนี้บ่แม่นไม้แดงบ่
อันนั้นไม่กิ๊ก เออ
ปีหน้าคาราตี้แล้วลูกเอ้ยอดเอา ปีหน้ามันก็ขึ้นแล้วมันสิจัดสามมื้อสามคืนพู เตรียมสุขภาพร่างกายไว้ลูกลูกเอ้ย
กูพูดเนาะกูพูดจะขึ้นเงียบๆ
สิเอารถแห่มานำสิไหวบ่สิยอมบ่สิเอารถแห่บ่นำ
เอาโลดมึงเนี่ยจ้างมาโลด
อืม
เจ้าเลยเจ้าเจ้าเป็นเจ้าภาพ
อ้าว ว่าเป็นเจ้าภาพก็คอยมีเยอะได้
เอามาลงตั้งหลังบ้านนี่บ่เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เอามาลงตั้งหลังบ้านนี่เนาะ
เออ
คอยมีเยอะได้
เอามาทมอีกนี่จักรถ เอามาทมให้มันเพียงกันนี่บ่ต้องให้เขากวด หาพวกซันมาเต้น
อืม
อืม
ไหน
เด้นี่
นี่วางนี่
เออ
แก็บจิ๊บเลย
เออ
ว่าจากเอาลงอยู่ได้คือจังสามรถพอมาถือต่อเงินขวออกมา
ต่อคนกลัวบ่
นี่เตาของเขาเนี่ย
ที่เงินกลัว
กินได้เด้อบักตัวดินแดงนี่ เตาของเขาเนี่ย
เพราะว่าสิมาก้นนะมันจะเหี่ยวบ่ล่ะ
นะ
สิจะเลยออกมาแล้วนะ
นี่ของเขาเนี่ย
อ่าคล้ายๆคือของเขานี่
อ๋อ
คล้ายๆกันแต่ว่าห้องเองจะเป็นห้องนึงจะเป็นห้องครัวห้องนึงจะเป็นห้องซัก
โอ้ยน้ำจับกด
นี่แม่พ่อแม่ดิจากกันเยอะเลยนี่
ผ้าแล้วก็จะเป็นห้องน้ำเลย
นะ
เดี๋ยวมันหนักหนักอยู่
เฮ้ยจะได้หรือว่าเราสู้ขาดปุดขาดปุดเฮ้ย
ชูมีรีอะไรเลย เงินนี่ก็
ตะเข็บมันจังขึ้นไม่ได้
ชู ที่
งูมันจะบกคืนลูก
โอ้จะซับเลยน้ำ
บ่มีนะ
บ่มีบ่เบิดบ่เออ
นี่ก็ได้แล้วกระจอก
มีแต่ทิ้งหน่อยมัน
โอ้ย
โอ้
อ่าดีๆดีกว่า
และอันกระสอบสิมาใส่นะเนาะ
ใส่มัน
มันจะเป็น
ไปเชื่อมัน
เพื่อเสียยอด
ยอดมัน
เออ
มันมึงในตุ้ยนี่
คนมากก็จะกินน้ำ
ตดแตะตดแตะ
โอ้
เออดินแนนป่านนี้มันก็ยังขึ้นอยู่เนาะ
แต่บ่กินน่ะยังตดพอแห้งแต่ก็ไปกินนี่แห้งก็สิบ่นักหนาบ่
คนให้แล้วเฮ้ยเลยเฮ้ยให้แล้วเกลือมันนั่น
ซักเอาก่อน
เอานี่บิลูกเอานี่ได้แล้วเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาไปจี้
โอ ยเห็นว่ากันนี่ก็จะจะเป็นว่าเฮ็ดบาปกับกูเลย
อ้าว สุโตหักถิ่มบ่กก็สิเก็บเอาเบิดจี
ทุกกันไปกินแบบนี้ในเฮือนนะ
นี่นี่
โ
เน้อยมันบ่ได้มีเนาะ
อืม
ลเธอคอยลิง
เอาบินเก็บลูก
อ้าว
เก็บเอาสู้เก็บเอา
มาหน่อย เพื่อมันเอามา
เจ้าผัดสีเนี่ยกันเฮ็ดเด็ดหาแต่ยอดมันกับพ่อละตุ้ย
โอ้แนวนี้ แนวนี้ผัดทีมบ่นี่นะเบิ่งแหน่พี่น้องแนวนี้ดัดทีมได้นี่นะ
หาเด็ดเอาแต่ยอดมันนั่น
เอาเฮ้ย
จะเอาเบิดดิ
อืม
จะเอาเบิดนี่เมื่อเขาเลือกเอานี่เมื่ออะไรได้บกหัวมันพร้อม
อืม
เนี่ยมันพูดนะใช่
อืมมันก็เป็นตะขวดเบิดเลยนะเขาจะมันแมง
โอ้
อืม
นี่นี่นี่
ก็ชวนจะมาก้นแต่จะพูดจะพัดว่าโอ้ยข้าว
เอาโศงนะมันยังโหดหน่อยอยู่ดะ
เพราะว่าชุบนี่มันปลูกน้ำหลังเลยเฮ้ย
อืม นี่ยังอยู่นะ
เนี่ยไงสิทอดนะคอยกิน
ดู
อุ้ย
ยังยัง
นี่มาปาง
คนคนคน
อืม
อย่าเอาเกินงบเด้อ
เอาบ่
เอาลูกปิด
เอาพอดีงบ งบแม่ใหญ่ให้มาหกสิบบาทหนึ่งเด้อ
อันนี้น่าจะไม่มี ปีหน้านะตุ้ยเอ้ยหากมันบลอดปัดแป๊ดก็ขึ้นมาติกูบอกให้
เออมันก็เต่งที่เก่าข้างล่างนั่นแหละ
เรื่องแนวเรื่องพันธุ์มันนะ
ปีหน้านี่ปลูกมันอันนี้จิตุ้ย อยู่ในนาจ้ะนะอยู่ในเที่ยงนั่น
ต้องปลูกมันอันนั้นเนาะ
เออบ่ต้องปลูกกระยามันอันนะ
บ่มีฮอตโหจังจัง
เอาลุง เอามา
ลุง คันอยากคายนะต้องปลูกเดือนเก้า
ให้มันทันช่วงการแรกบ่
อืม เพราะว่าเอกสิปลูกเดือนเก้า
อ้าว จ้า ได้พี่น้องเอ้ย
ผู้ดีหมกแซ่บซ้ำนี่
มันอะไรโอ้คาล็อกคาเล็ก
อืม
ถ้ามันดินทรายนะสิเป็นตาที่ได้หัวอยู่อะไรนี้โอ้ย
ซูสิแตกหรือบ่แตกซู
ยังคือหัวหลอน
ดึงได้เลย
ยังลูก มันยังมีหัวมันอยู่แม่นบ่
คือหัวหลอน
เย็น
อืม
วัน
พี่น้องเอ้ยต้นกล้วยข่อยก็จะมาเกื้อนะแท้บ่
อนาถาแท้บ่เอาเอาเบิ่งอันนี้สักก่อนพี่น้อง
โอ้ย ต้นกล้วยมันคือมาอนาถาเนี่ยบ่
ฉันมักหัวเหลืองนะ
งูเขาหยอง
ก็เหลืองเลยนี่นะ เหลืองตัวขาวนะ
เข่าเลยได้จะเข่าได้เนาะ
นี่ดิ
เหลืองแบบในเหลืองเลยนะ
ไอ้น่ะ ขุดบนเดียวกัน
ตัวนี้นะหัวสีส้ม
ไอเห็ดบดนั้น
อ๋อ
มาตื้อมาอยู่แน่
อืม
นี่วัน
โอ้ยไม่ใช่ก็กินได้ก็เฮ็ดออกนั่น
เออมันแตกนั่นนี่ละแม่นบ่น้ำ
ใช่
อันนั้นเจ้านั่นแหละ
ไม่จิกต่อไม่จิกคนเข้ามาโชคมาถอก
ยังหน่อยอยู่ นะ
เอารถ
นั่น
นั่น
อ๋อมันกินบ่ได้ดอก
ฮะเจ๊
ฮะ
นี่ก็บ่ได้
นั่นข้อเฮ็ดบด
ไม่ใส่
ขุดบังดู
เบิ่งเฮ็ดบดก็ได้พี่น้องบาทหนึ่ง
จิกต่อกันน้ำเฮ็ดออก
เอามันอยู่ในใส
นี่ต่อ
เออ
นี่ต่อมันก็จกกินดินมานี่
อืม
นี่น่ากกิด
อ้าวก็กินแล้วดิละบาลู
อ้าว บัดเจ้าไปอยู่น้ำข่อยเจ้าจะกินแน่ได้เขาจะให้กินได้เช้า
อืม
แบบกับกล้วยไข่ค่อยเนาะ
อืม
<laughs> หุ่มห่อเอาเฮ้ย
โอ้ย
บ่เอามาพร้อมกันนะ
อืม
เอ
ของข่อยในการกำลัง
อ
กำลังติด
แต่ว่ามันสิใหญ่บ่นี่นะงัวกัดอันนี้นะ
โอ้จะมาตัดแบบนี้โลด
ตัดเสลียงตัดอันนั้นมันออกค่ะมันโป่งไหม้น่ะ
กัดแต่บ่เห็นใหญ่
ยัง
บ่
บ่เห็นใหญ่นี่เลยนี่
เจ้าชีพแบบนี้โลด
นี่นี่นี่ปลูกพร้อมกันก็ไอ้แขกนี่ไอ้แขกจนได้คายเลย
อืม
จะปลูกเลิก
อันนี้หาได
เออ
อันนี้กล้วยไปหน่อยก่อนนะ
เออ
โพดโพว่าได้กับ
อืม
ดินเจ้าก็งามอยู่
ปลูกมันพลังหน่อยด้วยน้ำทอดแซ่บแซ่บ
เอามาเท่า
ได้
เขาในประตูนั่นมันกระโดดข้าม อันนี้ปลูกกับหัวได้นี่
โอ้ขาดแล้วน้ำ
ปลูกเป็นตรงหัก
มันขาดแล้วน้ำ
ค่อยๆขุดบนเลย
เป็นได้คูดเบิดบ่อหรือว่าแนวใดเลือจังอันนี้นะ
ค่อยๆคูดเบิดแล้ว
ดินก็ได้
คือว่าบ่ได้ก็คือว่ามีแต่อันคูด
เพราะว่าคุดเอาแต่เลอะเอาแต่โหมันใหญ่เด้
เออ
นะ ทำเนี่ยเลอะแต่ตัวมันอันนั้น
จะได้ลกขึ้นแล้วก็ใส่เสื้อมัน
ดีนะนะเฮ้ยอันนั้นแม่นะเขาหล่ออยู่นะ
ออกรถนะ
หน่วยนะ
ฮะเราชูเสียดายดิ
จากแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งคลิปไปค่อยเดี๋ยวเด้อพี่น้องคอยว่าบ่ทันเป็นก่อนก็สิเปิดคลิปกับลีนพันกันย่างย่างอยู่พี่น้อง
จ้า <laughs> ฝากเบิ่งฝากแย้งนางเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
อายยังเคินอยู่จ้า
จ้า ยังไม่อยู่พี่น้องเฮิงไปกะสีข้องนั่นแหละเออนะคะจะได้กับฝากติดตาม สุขสองทางของพวกนางเนาะพี่น้องเอ้ยโหเฮเฮฮาปาร์ตี้จ้าเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องส่องเฮาบ่มี
นี่ฮะ จากไงนี่
สาระ
สาระจ้าเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
จ้า
จ้า
อย่ามาดราม่านางนะบ่
อืมบ่ต้องดรามงดราม่านะคะดราม่าไปอื่นเนาะ ช่องของเราคือเฮฮาม่วนชื่นเสียงหัวเราะนะคะ
นี่ฮะนี่ แตกไง
ที่ได้ฮะ
ได้
ที่ได้ฮะพอโลสองโลอยู่
โอ้โหแล้วสับปุดสับปุดเราชูนะ
มันมีแต่หัว
แอบ
อืม อืม
อืม
อืม นี่แต่เขิบ แข้งป่านนี้มันก็เกว่นหัวใหญ่อยู่เนาะ
อืมน่าบอกว่าหัวมันนะ อืมอืมอืม
อืม
อ่ะ
บางที่มันก็มักดินแบบนี้ได้
อืม
นี่ตัวขอมันเอียงกับว่า
มันเป็นไร
มันเป็นคือมันอันเทียน
เอออันนี้นะบอแมนมัน
คืออะไร
อันนี้เครือนั่นนั่นเครือมักตูมนั่น
แล้วทำไมมันเป็นหัวเหมือนมันเทียน
ไม่ใช่
เขาขุดเบิ่งแล้ว
มาขุดมันพี่น้องจ้า
มันเป็นหัวแล้วมันเป็น
<laughs> พอกันมาขุดมันแล้วกาอืม
คือมัน ทำมอย หัวมอย
มาแวะเบิ่งเฮือนบ่เอื้อเลยจ้า
โอ๊ย
แมว
มันทำมอยอำมาลานั่น
อืม
โอ้ยเนาะ
แมว
โอ้บักโซดินน่ะแตกเคิบอยู่ไรเฮ้ย
มันก็พอได้แต่ที่ไหน
ได้ โทษอันนี้นะ
อืม
เอาเมื่อต้มจะลองเปลี่ยนยังให้บุญไปแล้วเราคือนี่มันตัวดินนี้
อืม
บ่ได้แน่น
นี่เนี่ยน้ำนี่นี่
กวาดอารมณ์บิน
แน่นโพด
ขวัดเล่นสิหัก
นะ มันบ่ได้เป็นตาเอา
เอานะแม่
เอา
เพื่อมันมาเด็ดเอา
นี่
โอ้ยมันก็หลายโพดเลยนะสู
ไปย่าง เต็มแล้วก็พอ
กล้องมานี่แจ้งลีลอเนาะเฮ้ยขนาดบ่ได้ปรับหกสิบได้นี่ ปรับแต่สามสิบนี่ก็แจ้งลีลอ
พ่อว่าพวกอันพวก พวกเฮ็ดเฮือนเขาก็ควาดคือกันเด้
อืม
อืม มันเลยบ่ได้หัวใหญ่ มันก็ยังมนขึ้นได้
อยากแมงอยากหยังอยู่อืม
นี่ดินแตก
อืม
แตกซื่อๆเลย
แตกซื่อๆเนี่ยแตกแข็งแรง
ดินมัน ปูหุ่นนี่
นั่น
โอเค
โอ้ยมันขาดเด้อเฮ้ย
นั่น
หัวกีฬาเป็นละสู ไม่ได้
มันดินแตกซื่อๆ
เบิ่งดูนี่เบิ่งให้บินแน่นี่เบิ่งให้บินแน่ อืมบินลี่อยากเบิ่งแน่
นั่น
นั่นน่ะ หันบินเบิ่งไม่ได้
น่าสิ
อืม
มันจะได้มันจะได้ตัวมันเบิด
โอ
อืม้
ย หัวใหญ่มันก็เบิดแล้วเนาะมันจะหัวน้อยนะ
ทางนั้นเพิ่นสิเอามือให้
ขายหัวมันคนไปคนมายังไม่ได้หัวมัน
เนี่ย
หญิงคำพันธ์เมียบ่ตอมปลูกพี่น้อง
เสียมือมีไงเพิ่น มีน้อยแพงมีไง
เขาทำมาหากินร่วมกัน
อืม
เนาะเขาสลาดเนาะ
<laughs>
โอ้จนออกหักเลยเนาะเฮ้ย
เวลาเมียใหญ่ใส่ก็ต้องไปเขาจะให้ไปกับผัว
อืม แล้วอันนี้นะบ่มีบ่อันนี้นะก็เหลี่ยมขึ้นหัวมันได้เนี่ย
มี มีกันเป็นตัวนี้หัวน้อยๆนะ
มี อ๋อ
เฮ้ยตัวนี้น่าจะคุ้มเนี่ย ฉันมาที่ออกแล้วฉันบ่จากให้
เด้
นะ
งัวหมุน
มันออกงอก
แต่มันมีเครือมันแล้วมันหมุน
สมุนตอนนี้แหละมันเข้ามาเห็นเฮือนมันก็บ่เข้าดอก
บ่มีเฮ้ยคันตัวนี้นะ
โอ้ยของที่เก่า
มันก็ยากครับเนาะ
อ่ะ
ที่เก่า
จักพันก้อน
บอก เขาสั่งมาละพันหาถึงยังประมาณพอ
เดี๋ยวยังอยู่
ยังน้อยหนึ่ง
มันสิได้หาดปุดเมื่อกี้
กองไว้อยู่พี่น้องจ้ามันก็ได้สิเลาะเบิ่งก็เด้อพี่น้องมันก็หัวใหญ่อยู่ นี่ค่ะกองว่าจักสิมาหาเลาะเก็บ
ใส่แนวกันนกจาบอยู่
เลาะเก็บเอาพี่น้องจ้าเนี่ยหัวมันนะคะ
นี่เราเลย มันจะสีมันมันจะขอบ
ข้าวเขาบักตรงนั่นดิ
สีเลย
ขาใส่แนวกัน
อืม
ไปเลยแล้วมันเอาขี้เหยื่อเข้าไปเต็มเป็นกระสอบ
อืม
มันเก่งคือยังนี่นกจาบนั่นน้อยตอนนั้นมันก็รอดเขาได้
ได้
นี่เฮ้ยมองมันเป็นหัวนะ ไปดิ นี่เป็นหัวยังไง มันง่าย
อุ้ยเขาไพ่ลังนี่จ้ะ
ฮะ เขาบอกนก
มึงนุ่งนี่ได
อืม
มึงนุ่งนี่ได
อืม
อืม
เอาหาเงินถึงเงินแล้วบ่
อืมหลายปีเลยเด้
อืม อันนั้นเขาให้มันนะขายนะ
ดินนะ
อืม
อืม
และและพอทั้งพุ่นน่ะจะเป็นดิน เป็นดินดินหน้าอ้ายมัน แล้วล้างเฮือนข่อยน่ะก็คือเป็นเป็นหน้ามัน
เออบักนุกนี่ได
เออ
อืม
ลูกซุกนี่แหละ
ที่มันเล่นน้ำกันเขาบักนุกนี่แล้ว
อืม
อยู่สิได้ก็ไปเล่นบ่สู้ฮู้จักเบิด คันว่าผู้ชายได้ไปเล่นจนเบิด
อุ้ย
เออ
มันกินเขาเบิดแล้วบ่
บอก ไปเล่นกับเขาบักนุกใครดู
อืม
ดูดีดี
อืม
ไปเขาไปรักให้ไปเบิ่งผู้ใต้กับผู้ใต้อยู่น้ำกันไปไปไปจีลอย
อืมอืม
จ้า
<laughs> ฟาดพิง
ขอจิตลอยอีกนึง
อืม ไปจบไหมไง
พี่น้องโอ้ยว่าไงเฮ้ย
<laughs>
ว่าบ่เป็ดครับฮะ
อุ้ย เงินเนี่ยเจ้าสิอยู่ห้องใด
เงินน่ะไปอยู่ห้องหน้าบ้าน
อืม อยู่ห้องบ้านคือไปเบิ่งนะบ่
บ่เบิกก็ยากอยู่หน้าบ้าน
อืม
ไปอยู่หน้าบ้านก็บ่แห้งสองคน
โอ๊ยว้ายจะเป็นอะไรแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้อือเฮ็ดไป
อืม
ลองเบิ่งเจ๊ตุ๋ยว่ามันสิบ่อยู่ ก็บ่ฮู้คือกัน
ไม่ไปเฮ็ดของเขาในเฮือนเฮ้ย
อยู่บ่อยู่ก็จังว่าอีกทีนึง
อืม
มาอยู่อยู่ดอกแต่ว่าหักว่าฮะ
แล้วแตกบ่
เออมันอยากแตก
อืม
มันอยากแตกถูกมันติดรักเศร้าแล้วมันอยากออกจากกันมันบ่อยากอยู่
คืนเป็นหน
อืม
ไป
เนาะ บ่บ่เป็นทำให้
เอา
เอา
โอเคเลยพี่น้องว่าสิคลิปนี้ก็
อะไรมา
ว่าได้เฮ้ยอืม
ยังเกินอยู่
คลิปนี้จะจบไปได้อค่ะว่าสิ
<laughs> เกินเพิ่นคือจักสิคือได้ยังแม่ใหญ่
มันเป็นยังไงบัดนี้น่ะ
มันว่าบ่เป็นซ้ำ
อืม ได้พี่น้องเอ้ยจะได้กระฝากกดไลค์กดติดตามให้นางนี่เด้อพี่น้องเบิ่งแย่งกันแน่จากทีมงานนี่ก็ได้ไปเบิ่งฮะ
เจ้าก็จะว่าใช่ มันบ่ อาติเจ้าก็ใช่ว่าก็ใช่กับว่าอันก็ใช่คลิปนี้ก็จบเลยครับพี่น้องแต่ก็จบ
ไปแล้วนะพี่น้องบอก
อืมนะคะฝากเบิ่งฝากแย่งเด้อพี่น้อง
จ้า
ที่สำคัญดูโฆษณาให้ด้วยนะคะติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน
ฝากเบิ่งบางแยกเด้อเด้อค่ะฝากติดตามคลิปหน้าเด้อเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ก่อนแล้ว
เอ้
สวัสดีค่ะ
ยก็
โอ๊ย
ได้เลยอืม
คือเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ยังอายเด้ยังอายพ่อผู้ยิ้มใจเด้
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยอืม